ผมหมอเสรีแล้วครับวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องของการผ่าตัดผ่านกล้องสักนิดหนึ่งมันมีอะไรที่น่าสนใจอะไรบ้างนะฮะวันนี้ก็จะพูดเรื่องของว่ามีกรณีหนึ่งที่ เพื่อนเล่าให้ฟังว่าคนไข้เนี่ยเป็นเยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่พวกเราคงรู้จักกันแล้วล่ะนะฮะเพราะมีเรื่องพวกนี้พูดบ่อยในกระเพาะปัสสาวะเขาก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลดัง นะแห่งหนึ่งนะแล้วก็คุณหมอเขาก็นัดว่าจะ ผ่าตัดนะร่วมกับหมอทางโรคระบบทางเดินปัสสาวะนะส่องกล้องเข้าไปในระบบทางเดินปัสสาวะแล้วก็ ผ่าตัดร่วมกันนะพอดีเขาก็มาปรึกษากับเพื่อนผมว่าเขาจะมาขอเปลี่ยนมาเป็นเพื่อนผมนะผ่าตัดเนี่ยก็เลยมาคุยกันว่า จะทำยังไงดีอะไรเงี้ยประการที่หนึ่งก็คุยกันว่าน่าจะให้ยา เพื่อให้ตัวเยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่ในกระเพาะปัสสาวะเนี่ยมันหดตัวลงยาตัวนั้นก็ชื่ออินเนนโทนนะ3 เดือนอะไรเงี้ยมันก็จะหดตัวลงตอนนี้คนไข้ก็ได้รับแล้ว ตัวนี้ได้รับแล้ว ปรากฏว่าวูบวาบมากก็ต้องถ้าวูบวาบมากเราต้องมีตัวเขาเรียกว่าตัวแก้ที่ใช้กันบ่อยๆก็เป็นลิเวียลนะฮะเป็นฮอร์โมนเทียมเราก็จดไว้แล้วกันเพราะมันไปตัด คำสั่งจากสมองหรือว่าฮอร์โมนจากสมองที่ไปกระตุ้นการสร้างไข่นะหรือว่า ไข่มันก็สร้างเอสโตรเจนก็เป็นกระตัดตัวเอสโตรเจนฮอร์โมนเอสโตรเจนทำให้เยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่เนี่ยมันเติบโตได้คนนี้เขาก็จะผ่าตัดก็มาคุยกันก็มาปรึกษาคุยกันนะเพื่อนผมก็มาคุยกันผมว่าจะทำไงดีผมก็คุยกันว่าหนึ่งก็คือว่าเวลาผ่าตัดเนี่ยคงต้อง ส่องกล้องเข้าไปทางท่อทางเดินปัสสาวะส่วนหนึ่งเพื่อดูขอบเขตของตัวของเนื้องอกไอตัวเยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่แล้วก็ใช้เครื่องมือไปจี้บริเวณนั้นนะให้เป็นขอบ ที่จะผ่าตัด นะหรือว่าจี้ให้ทะลุกระเพาะปัสสาวะ ขึ้นมา ในช่องท้องเลยเพราะว่าในช่องท้องก็ต้องเจาะเข้าไปด้วยแล้วพอได้เลเวลของขอบเขตเสร็จก็ต้องตัดเยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่ที่ในกระเพาะปัสสาวะเนี่ยทิ้งอาจจะตัดจากในกล้องที่จากในท้องแล้วก็เย็บนะผ่านกล้องจากในท้องนะซึ่งก็เย็บไม่ยากแต่ว่า ถ้าเกิดมันใหญ่เกินไปหรือใกล้ตรงบริเวณที่เป็นจากท่อไตเนี่ยเข้ามาที่กระเพาะปัสสาวะตรงรูเปิดตรงนั้นนะก็จะทำให้เราเนี่ยถ้าไปใกล้บริเวณนั้นทำให้เราเย็บปิด ไอ้ตรงบริเวณนั้นแล้วก็เกิดปัญหาขึ้นมา ตามมาเยอะแยะได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งก็คือเราต้องโลเคตหรือว่าดูตำแหน่งให้ได้ว่า ไอ้ตัวของเยื่อบุมดลูกเนี่ยมันอยู่ตรงไหนถ้ามันอยู่ตรงโดม หรือว่าตรง กระเพาะปัสสาวะที่ว่างๆนะที่เป็นยอดมันนะจะดีมากพอเราตัดเสร็จแล้วเย็บเนี่ยไม่ยากหมายถึงว่าคนไข้เขาไม่อยากจะเย็บโดยการเปิดหน้าท้องต้องเย็บ2ชั้นนะแล้วก็เวลาตัดไม่ควรจะตัดให้มันกว้างมากควรจะตัดให้มันครอบคลุมตัวของไอ้เยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่ แล้วก็วิธีการเย็บมันก็มีวิธีของมัน นะอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เรา เราไม่ค่อยเจอนะ ไม่ค่อยเจอแต่ว่ามันเยื่อบุมดลูกเจอที่มันไปที่ไหนก็ได้ นะแล้วก็ ในคนไข้รายนี้เผอิญมันไปอยู่ใน กระเพาะปัสสาวะ นะซึ่งทำให้มีเลือดออกในกระเพาะปัสสาวะ อยู่เรื่อยๆนะซึ่ง ก็วิธีการโดยการฉีดยาให้เยื่อบุมันฝ่อลง แล้วก็ผ่าตัดผ่านกล้องก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ดีแล้วคนไข้ก็ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลแต่ว่าหมอจะต้องมีความเชี่ยวชาญมากเรื่องการเย็บนะถ้าเกิดว่าไม่มีความเชี่ยวชาญเนี่ยก็จะเกิดผลเสีย มากกว่าผลดีนะ ถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ในที่ที่หมอไม่เก่งจริงๆเนี่ยผมคิดว่า หาหมอทางยูโรหรือหมอทางเดินปัสสาวะไปเลย อาจจะเปิดหน้าท้องนิดนึง แล้วก็ส่องกล้องทางช่องคลอดเข้าไปแล้วก็ เมื่อเจอตรงตำแหน่งไหนเขา mark ไว้แล้วหรือเจาะทะลุกระเพาะปัสสาวะมาแล้วก็ตัดทางด้านบนแล้วก็เย็บจากด้านบนไปนะฮะ คือเย็บจากในท้องนะไปเข้าไปเนี่ย ก็ทำให้รักษาแบบ adequate คือพอเพียงแล้วคนไข้จะไม่เกิดปัญหาใดๆ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการอยากสบายก็คือมีหมอที่เป็นผ่าตัดผ่านกล้อง กับหมอที่เป็น ทางเดินปัสสาวะสองคนช่วยกันเนี่ยแบบที่วางแผนไว้เนี่ย หมอทางสูตินรีเวชที่เป็น ที่ผ่าตัดผ่านกล้อง ต้องมีความ ชำนาญมากๆในเรื่องการเย็บถ้าเกิดว่าไม่ชำนาญหรือว่าไม่ผ่านการเย็บกระเพาะปัสสาวะมามากพอสมควรเนี่ยมันก็อาจจะเกิดผลเสียมากกว่าผลดี